เรื่องของชาวจีนที่อาศัยอยู่ในเขตห้วยขวางนะครับตัวเลขล่าสุดเนี่ยประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย นะที่อาศัยนะครับ แปดพันเจ็ดร้อย ที่มีหมุนเวียนเนี่ยนะครับก็โดยประมาณราคาประมาณประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ค่ะ
นะครับถึงมาถึง สองหมื่น คน
ค่ะ แล้วถ้าเกิดมีการ เรียกว่าวีซ่าฟรีเนี่ยค่ะมันจะมีตัว
คือกระตุ้นนะครับที่ผมมองคาดการณ์เนี่ยก็คือมันหลักก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับขึ้นไปไม่ไม่น่าจะไม่ไม่มากมากนะนะครับประมาณสัก
ค่ะ
สี่หมื่น ไม่เกิน สี่หมื่น คน
ค่ะ
นะ
ค่ะแล้วเราได้มีการเตรียมมาตรการดูแลยังไงบ้างคะถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยนี่คือเข้ามาเท่าตัวเลยนะคะจากที่มีอยู่ใช่ไหมคะเมื่อกี้ผอ.บอกว่ามีประมาณ
อ่า
สองหมื่น เดิม
ครับ ตรงมาตรการนะครับในเรื่องดูอันแรกนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะว่าข้อห่วงกังวลเนี่ยที่รับทราบกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ปลอดภัยด้วยจากกระแสข่าวต่างๆตามสื่อมวลชน นะครับเพราะฉะนั้นใน ในในฐานะเจ้าของประเทศนะครับก็ต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ใช่พื้นที่ห้วยขวางเนี่ยนะครับก็ร่วมกับ ห้าสนนะครับการตำรวจนะครับในการให้ความสะดวกนะครับกวดขันเรื่องความปลอดภัยจุดเสี่ยงต่างๆนะครับที่เป็นอันตรายนะครับซึ่ง ซึ่งนะครับถ้าเข้ามานะครับเรียกการประชุมอีกครั้งหนึ่งว่าการในกำกับการดูแล
ค่ะ
เป็นอย่างไรนะ
ค่ะ มันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในห้วยขวางยังไงได้บ้างคะคิดว่า
ในข้อที่ดีครับตอนนี้ก็คือต้องต้องยอมรับว่า เป็นการกระตุ้นนะครับของการไหลเวียนของเงินนะครับในพื้นที่เขตห้วยขวางนะครับทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้น การจับจ่ายใช้สอยนะครับใน ร้านเล็กอยู่ใกล้เคียงเนี่ยนะครับในท่องเที่ยวนะครับก็ดีขึ้นก็ความเข้าใจที่เป็น ที่เป็นศูนย์เหรียญเนาะที่เข้าใจครับในที่ผมสัมผัสตัวเองมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นละนะครับเพราะว่า อย่างร้านจีนผมให้แปลภาษาไทยแล้วนะครับให้มีการแรงงานคนไทยก็เริ่มมั่นใจเข้าไปใช้บริการแล้วนะครับต่างๆก็ก็ มาตรการก็คือความปลอดภัยต่างๆเศรษฐกิจก็ดีขึ้นครับ